ทำสมาธิไม่ได้ นะหรือได้ไม่ดีได้ไม่มาก เราก็ ปรับมุมนะเราจะไปดูมรรควิธีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่พระศาสดาตรัสไว้ อย่างช่างไม้เขาคงจะทำสมาธิไม่ค่อยได้ พระพุทธเจ้าก็ หย่อนมรรควิธีนี้ไปให้เขาตรวจสอบเขาก็โอ้พอได้นี่เขาทำมาหากินเขาคงต้องได้ทรัพย์สินเงินทองมาบ้างล่ะนะแล้วก็ มีจาคะในแบบที่วางจิตถูกต้อง นะ นี่มาเจอชฎิลสามพี่น้องหรือว่ามาเจอปัญจวัคคีย์ ซึ่งพวกนี้นั่งสมาธิได้อยู่แล้ว พระองค์ก็ ไม่ต้องไปสอนเรื่องจาคะละ <laughs> ไม่ต้องมามีใจปราศจากความตระหนี่เป็นมลทินมาเลยนะรูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงนะ <laughs> สมาธิก็ไม่เที่ยงนะวิญญาณก็ไม่เที่ยงอัดเข้าไปเลยเป็นอนัตตาพัวบรรลุเห็นนะเนี่ยความเหมาะสม
อย่างโยมคิดเนี่ย ไม่เที่ยงดีกว่า
<laughs> ใช่ไหม นี่คือพื้นฐานแต่ละคนที่ มีมาไม่เท่ากัน นะบางคนศีลดีอศีลดีใช่ไหมถ้างั้นก็นะศีลดีแล้วใช่ไหมเสพเสนาสนะอันสงัดนะ บริโภคอาหารพอประมาณนะโภชเนมตัญญุตานะสังวรสำรวมอินทรีย์ก็ มีมรรควิธีให้สำหรับคนที่พื้นฐานเรื่องศีลเขาง่ายเขาทำแล้วโอ้ง่ายมากเลย ศีลห้าอุโบสถ8ประการอย่างนี้ นะไม่ใช่เรื่องยากของเรา บางคนทำสมาธิง่ายทำปุ๊บแป๊บเดียวสงบ มันก็มีหลายแบบเนาะ แต่ละนันทิก็เข้าได้ทุกแบบนะ <laughs> เข้าได้ทุกแบบ พวกได้สมาธิก็ ไม่ให้ฟุ้งไป ไม่ตั้งสยบในภายในนะ ไม่ฟุ้งไปในภายนอกนะเวลาได้สมาธิก็ไม่เพลินต่อรสอร่อยของสมาธินะไม่เพลินต่ออัสสาทะของสมาธิพวกนี้ นะก็ใช้ละนันทิได้อีก ขณะละนันทิเธอจะเห็นอะไร เธอจะเห็นการดับเห็นการเกิดสิ่งหนึ่งจะดับสิ่งหนึ่งจะเกิดขณะที่ละนันทิปั๊วจะเห็นดับ พอไปมีนันทิใหม่จะเห็นเกิด นี่พอเห็น ดับเห็นเกิดเนี่ยเห็นอะไรนั่นคืออริยสัจสี่